อ่าจากหน้าไพ่ที่ได้นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอันนี้ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะก็มีเป็นดินน้ำไฟนะแล้วก็เด่นเด่นนะจะมีเป็น Tower วันอังคารนะ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ The World คือวันเสาร์นะแล้วก็ Devil คือราศีมังกรนั่นเองนะจากหน้าไพ่นะ Page of Pentacles นะน่าจะเด็กกว่าคุณนะแต่ว่ายังอืมเพิ่งมีหนึ่งเหรียญเองนะก็ยังมีความจริงใจอยู่น่าจะเป็นคนไกลนะเพราะมาขยายด้วย The World นะหรือเป็นคนเก่าก็ได้นะที่เคยจบกันไปแล้วนะ The World คืออะไรที่มันจบสิ้นสุดไปแล้วนะแต่ว่ายัง move on เป็นวงกลมได้อยู่นะคือจบเพื่อสิ้นสุดนะแต่ที่แน่ๆ The World คือเป็นคนไกลต่างแดนนะมีการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์แล้วก็สองถ้วยนะน่าจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะเป็นอะไรที่ยังรู้สึกรักหรือชอบอยู่นะแต่ว่าเอออาจจะอยู่ไกลกันนะด้วยระยะทางนะคือ The World นะอีกอย่างนึงก็คือเขาหนึ่งเหรียญเด็กกว่าคุณแล้วคุณเป็นสองถ้วยนะน่าจะเป็นคู่รักนะแต่ว่าติดต่อกันทางออนไลน์แชทสื่อสารนะหรือไม่ก็คืออย่างที่บอกว่าอยู่กันแดนไกลไปพบรักกันที่ต่างแดนก็ได้นะถ้าเป็นลักษณะของ The World นะหรือไม่ก็คือคุณก็เป็น The World ให้เขานะคือโลกทั้งใบได้เลยนะก็ยังมีความสุขดีอยู่นะ Wheel of Fortune นะมีเรื่องของ Destiny โชคชะตานะเป็นกงล้อโชคชะตาพัดมานะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะ Six of Wands นะจะมีชัยชนะนะถ้าเรื่องของประมูลงาน bidding งานก็จะได้งานนะถ้าไปสอบแข่งขันสอบเรียนต่ออะไรอย่างนี้ก็จะได้นะ Queen Wands นะอ๋อ Queen Pentacle อ่ะก็คือน่าจะเป็นคุณนะมีความมั่นคงแล้วก็นิ่งอยู่นะเป็นธาตุดินนะก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการได้อาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าได้โปรเจกต์อะไรที่มันมาทำให้คุณได้เงินก้อนโตก็ได้นะเป็นเจ้าของไปได้เลยนะเพราะว่ามี Six of Wands ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ Wheel of Fortune นะมีการเปลี่ยนผ่านมีอะไรดีขึ้นนะ Devil นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจสีเทาหรือมีปัญหามีกิ๊กทูอะไรเข้ามานะในเอ่อมีด้านมืดด้านเทานะหรือจะมีอะไรที่มันติดขัดนิดหนึ่งนะแต่ว่ามีสี่ถ้วยนะทำให้คุณเกิดอาการเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์นะแต่สี่ไม้นะยังแข็งแรงยังมั่นคงอยู่นะสถานะครอบครัวทางบ้านก็ได้นะหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะสี่ไม้เป็นพลังงานของคู่ twin flame นะหนึ่ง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 นะก็ยังมั่นคงจะมีความเบื่อเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะโดยที่ว่าถ้าคุณอยู่ห่างกันนะอาจจะมีการนอกใจนะมันมี Devil โผล่ขึ้นมาอาจจะเป็นเขาก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้ถึงกับว่าชอบมากนะมีสี่ถ้วยนะ Tower นะอนาคตอาจจะมีการจบพังหรือจับโป๊ะได้นะคะสำหรับคนนี้นะ Queen Wands นะเขาไม่ได้ให้สถานะนะเขารู้จักกันจากการดีลงานหรือการเรียนติดต่องานก็ได้นะคะแปดถ้วยนะคะอาจจะเป็นคนเก่าเขาก็ได้นะคะเดี๋ยวถ้ามันมีแปดถ้วยนะคือคนที่เคยจากเกิดจากจบกันไปแล้วนะหรือไม่ก็เดี๋ยวเขาก็จะ เขาจับโป๊ะได้นะหรือคุณจับโป๊ะได้นะเขาก็จะเลิกกับ Queen Wands คนนี้ได้อยู่ดีนะเพราะว่า มันมีสี่ไม้อยู่นะยังเป็นคู่กันอยู่นะอันนี้จะเห็นว่าเขาไม่ได้อะไรกับไอ Devil คนนี้กับ Queen of Wands นี้มากนะคือเหมือนเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือเป็น คบซ้อนการนอกใจกันชู้นิดนึงนะแต่ว่าแปดถ้วยเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะพังทลายจบกันไปเองนะ Tower แล้วก็มีแปดถ้วยด้วยนะจะมีการเดินหันหลังแล้วก็ไม่ได้ให้สถานะนะคะเพราะว่าเป็น Queen Wands ไม่มีสถานะอยู่แล้วนะคะ ส่วนคุณก็ยังการงานอะไรไปได้ดีอยู่นะแต่นี้เขาอาจจะมีลับลมคมในอะไรบ้างเท่านั้นเองเพราะว่ามันมี Devil โผล่ขึ้นมาแต่สุดท้ายก็จบค่ะเพราะว่ามี Tower กับแปดถ้วยนะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้